กว๊านพะเยา ที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจและที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัดพะเยา ที่มีพันธุ์ปลามากมาย ในปัจจุบันพันธุ์ปลาได้ลดลงไปอย่างมาก สาเหตุหลักๆก็มาจากประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้น ดังนั้นคนในชุมชนและกรมประมงจึงร่วมมือกันที่จะจัดตั้งโครงการกระชังเพาะเลี้ยงปลาอนุบาลขึ้นมา
กระชังไม้ที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะลุงเขาไว้ทำอะไรคะมัน
นะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เป็นเขตอนุรักษ์
อนุรักษ์อะไรอะคะ
รักป่า
ปลา
ของชุมชนน่ะ อันนี้ก็ได้รับสนับสนุนจากกรมประมง
ทำไม อ๋อ
จังหวัดพะเยาแหละประมงจังหวัดพะเยาแหละ
เพราะอะไรถึงต้องอนุรักษ์ไว้อะค่ะ
อนุรักษ์ไว้เดี๋ยวนี้เพราะว่าปลาในกวานนี้เดี๋ยวนี้มันก็สูญหายไปเยอะละ
ค่ะ
เมื่อก่อนมี100 กว่าชนิดเดี๋ยวนี้เหลือ20 กว่าชนิดอ่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่อนุรักษ์อีกหน่อยก็ลูกหลานข้างหลังนี่จะไม่มีกินละ คนก็หากันเรื่อยๆ ทีนี้ทางกรมประมงเขาก็ส่งเสริมให้เอาพันธุ์ปลามาให้ ทีนี้ถ้าเราเลี้ยงกระสังนี้ให้อนุบาลก่อนให้มันใหญ่ใหญ่พอเลี้ยงตัวได้แล้วก็เอาปล่อยลงกว้านอีกทีหนึ่งให้มันไปหากินเองได้แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ถ้าออกจากบริเวณนี้ไปนะ ชาวบ้านนี่หากินได้จับได้ แต่ในบริเวณที่หลักอยู่เนี่ย เขาห้ามจับ เนี่ย
แล้วส่วนใหญ่ ปลาที่อยู่ในน้ำนี่ลุงเอาไปทำอะไรกันนะคะ
นะก็ทำอาหารเนี่ย
อ๋ออย่างเดียวเลย
ก็เป็นอาหารบ้างก็เป็นธุรกิจเอาไปขายบ้างอะไรชาวบ้านที่มีธุรกิจเอาไปขายเลี้ยงครอบครัวบ้าง เปลี่ยนเป็นเงินมา เปลี่ยนเป็นเงินมาเลี้ยงครอบครัวบ้างให้ลูกหลานเรียนหนังสือบ้าง
อ๋อ
อย่างเงี้ย
แล้วกระชังที่มีอยู่เนี้ยค่ะใครเป็นคนรับผิดชอบอะคะ
เดี๋ยวนี้มันมี จำพวกมีกรรมการของชุมชนเขามีอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ในชุมชนนี่แหละเขาตั้งคณะกรรมการควบคุมอยู่แล้ว มีดูแลอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นปลาในกระชังนี้กรมประมงเขาให้มาถ้างั้นก็คือประชาชนได้รับกันทุกคนเลยเอาไปใช้ได้กันทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าคนไหนต้องการพันธุ์ปลาเอาไปเลี้ยงอะไรก็ได้
โครงการนี้จะดำเนินต่อไปได้ดี ต้องอยู่ที่ความร่วมมือของคนในชุมชนด้วย